นี้เป็นบทสวด EP สองนะครับของวันที่2 2เดือน1 1พุทธศักราช2 5 6 7เนื่องจากเครื่องร้อนเกินไปไม่ได้เปิดแอร์นะครับวันนี้่ะต่อบทที่12ต่อนะครับต่อจากคลิปที่แล้ว EP สอนะครับ 10, บทที่12ชินนะบัญชรชายาสานก,กตาพุทธาเชะตะวามารังสวาวหานังจัตุสัตจา สภังสรังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังการาทยโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสัสเพปฏิทิตาไมห้างมัตถะเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิตโตไมห้งพุทธโทธธรรมโมทาวิโลจเนสังโฆปฏิทิตโตไมหัางอุเร สัพพคุณาการโรหะทเยเมยอนนรุธโทสาริปุตโตจะทัก,กเนยนกนทันโยปฏิปฏิภาคสมิงโมคลโนจาว,วามะเกทัก,กเนสาวสาวสาวะเนไมหังอาสงอานันทะราหลุโลก,กัสปะกัสโปจะมาหานาโมอุภาสงวะมะ โสตะเกเกสะโตปติภาคาสมิงสุริโยวะพระปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงขโวกุมารก,กัสโปเทโรมะเหสีจิตตะวาทโกโสไมหังวัฒนเนิจังปติถาสิกุนาการโร ุณญอ,อังคุลิมาโรจจอุปาลีนันทะสีวลีเทราปัจจอิเมชาตานะลาเทติละกามมะเสะสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตาวันโตชินโนราสาชลันตาสีละเตเชนะอังคะมะ อังคังเคสุสันติทิตาตะรัตานังปุระโตาอาสีิทักขินเนมัตเมตตาสุตตะกังทัชชังปัจชะโตอาสิวะเมอังคุลิมากังอังคุลิมาละกังหันทะมโมระปาริตันจาอตานาติยะสุตตะกัง อากาเสชะธนังอาสิเสสาปาการาสันทิตาชินานานาณนาวะระสุยุตตาสัตตปาการะลังกตาวาตาปิตาทันชาตาพาหิรันชัตุปัทวาอาเสสาวินายังยันตุยันตะชินเตชะสาวัวาสส โตเมสก,กิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชาเรชินะปัญชาระมัดชัมชันหิวิหารันตังมะเหตทเลสัทธาปาลนตุมังสัพเเตมหาบุริสาสภาอิจเจวะมันโตสุพุโตสุรโขชินานุภาเว นะชิตุปัทเเวสัมมานุภาเวนะชิตารังริชิตาริสังโคสังขานุภาเวนะชิตาชิตันตาราย ο, ธรรม,มานุภาเวนะธรรม,มานุภาวะปาลิโตรามจารามิชินะปัจชเรติบทที่สิบสามฟาหงมหาการาหงสหพินิมิตาสามภูวันทงัง ทีเมีาลังอุทิตโพธิรนาเสนมารังธานาที่ทมวิธีนาชิตวามุนินโดตันเตชัสสะพวตุเตชยมังคลานิมาตารกเตกามพิยุทธิตาสัพพารติงโครัมปนาลวะกามาคาธรรมะยักขั้งทันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโดตันเตชัสาภพวตุเตชยมังคลลานิ อาคาคิริงคาชาวารังอาติมตัตตภูตังทาวักขิจักกามะสะนีวสุธารุนันตังเมตัมภุเสกาวัาชินาชิตวามุนินโดตันเตยชะสาปวตุเตชายมังคลานีโอคิตโอคิตโอคิตตะขะคาขมาติหัทสุธารุนันตังทาวันติโย ชนนาะประถังคุลิมาละวันตังอิติพิสั่งขาตัมโนโิตตวามุนินโดตันเดชะาซาปวตุเตชัยะมังคลานิกัตตวานะกัตถมุรังอิวะคัพพินิยากินจายะทุกจาวาจานายชนณะายามัะเชสันเตโนโสมะวิทินาฉิตตวามุนินโดตันเดชะซาปวตุเตชัยะมังคลานิ สัจจังวิหายะมาติสัจจะก,กะวาทะเกตุงควาทาพิโรปิตะามะานาังอาติอันทะภูตังปัญญาปทีปัชลิโตชิตตวามุนินโทตันเตชะสหภาวตุเตชัยมังคลานีนันโทปะาานาันพระชุคังวิปุทังมหิทิงปุตเตนะเถระพุชเคนะทะมาปยันโต อิทูปเทสวิทินาชิตวามุนินโททันเตชซาภวัตุเตชัยยมังคลานิทุกหาทิติพุชเคณสุทัทะหัตถังประมังวิสุทธิชุติมิทธะปากาพิธานังยานา คาเทนาวิธนาชิตตวามุนินโดดันเตชะสซาภาวาตุเตชัยมังคลาเนเอตาพิพุทธชยยักมังคลลอตถคาทายยวาจานโนโทิเนที่นาที่เนสารเตมตันเตหิตต,ตวานะนักนาเนกวิธิกวิวิธานิปุจุปัตวานิโมขังสุขังอิทิกะเมายะนโรสปัญโย มหาการุณานิโกนาโถหิตายสัพพะปานีนางปุเรตวาบารมีสัพพะปัตโตสัมภพธิที่มุตตะมังเอเตนะสัจวัชนะหตุเตชัยมังคลังชยันโตโพธิามุเรศกยานังนั้นที่วาธโนเอวังตะวังวิชโยหงหิชยสุชยมังคะเลอปริชาตมะอปะรชาอปะ aji tapal langke sise patawi pokare pise ke saputanang akapato pak mo tati suka nantang sumang kalang supa patang sumung sitang suka no sumu muto suca muto cak su itang prama cari ปะรักกินังกายักขมังวัจากขมังปะรักกินังปะรักกินังมโนขมังปณิทีเตปะรักกินาปะรักกินะนานิกัตตวาระพันถัดเถปะรักกินะพวันตุสาปมังคารังรักขันตุสาพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสตาโสติพวันตุเถพวันตุสาปมังคารังรักขันตุสาพเทวตาสัพ พาธมานุภาเวนัสดาโสติพวันตุเตพวตุสาพมังคารังราคัตตุสาพะเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสดาโสติพวันตุเตโอตุศิปปฏิท,ท,ทานคาถายาเทว,วตาสันติวิหารณวาสินีถูเปคาเรโพธิคาเรตหิงตหิงตาธรรมะทาเนนะพวันเตปูชิตาโสถิงกะ โรนเตทะวิหามันทะเลเถราจะมัชนาวกาจะพิโวสารามิกาธานปฏิอุภาสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสราสัปานะููตสุกิตาภวันตุเตชะลาปุชาเยปิอันทะสัมภาวาสังฆชตาอัถาปโวปาติกา มียานิกังธรรมวรังปัจจิตจิตเตสัพเพปิทุกขสสะการรนตุสังขยังธาตุจิรังสัตตังธรรมโมธรรมะธราจัปุคะลาสังโฆหุโตสัมมโควอาตทยะจัฮิตายะจัฮิมเหระขันตุสัมธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโยุต สัมมาสัมสัมปาปุเนยามะทมเมอาริยปัตอาริยาริยปะเวทิเตปะสันนาหตุสัพเพป,ปานิโนพุทธศาสนเนธัมมาทารังปะเวทชันโตกาเลเทวปะวัตสันโตว,วุทธิภาวยะสัต,สมมน,ตนังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะ อัตระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวงังธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัปปะดาบทาที่15เทวตาอุโยอุยชนะคาถาอุโยชนะคาถาทุกขับปัตตาชนิดทุกขาพยาปัตตาชนิดพะยาโสขปัตตาชนิดโสาหอนตุสัพเพปีปานิโนโอเอตา วาตาจะอัมเหหิสับพังวาตาังปุญญะสัมปะทังสับเพเทวามนุษย์นุโมทันตุสัพพะสับปัสสิทธิยาทานังท้ทันตุสัตทายะสีหลังรักขันตุสัพพะทาภาวนาพิราตาหอนตุขันคัดฉันตุเทวาตาคาตา สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจยายังพลังอรหันตานันจะาเตเชนารักขังพันธามิสัพพะโสบทที่สิสุมังคลาคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรังโหง ตูสัพพังสุมังคลังรักขันตูสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสถีหโณตูนิรันตระหโณตูสัพพังสุมงคลังรักขันตูสัพพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสถีหโณตูนิรันตรังด้วยอนุภาคแห่งอธิษฐานด้วยอนุภาคแห่งความเพียรอนุภาคแห่งการบูชาพท่านใดด้วยศาสตายบทสนมพระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขจงเกิดมีข้าพเจ้าให้คนจัดตกไปทั้งปวง จริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอโอเชเทเทโทดาทั้งหลายโปรดอนุมโมทนาในการสัตยายสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออธุนาแล้วเมื่ออนุมโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรแก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญวหว้ครูปบกแตลอดจนวัตถุมงคลท้งปวงที่3าสิ่งได้สร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาคแห่งไปดิจจงสาเร็จแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกการด้วยเทิน ตั้งจิตดุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไปสารถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทํางานกันทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของจันท์ทั้งเจ้ากรรมในเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทินสาธุ